วันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นวันที่มา 18 คันนะฮะ มารอชมกันนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
เหมือนจะไม่ใช่นะครับผมจะ
ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่
น่าจะมีการตัดตู้ไปที่อื่นแล้ว
1 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 ต้นทางสถานีประสุปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำหรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ครับ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ไม่ถึง18ตู้นะครับ ประมาณ15ตู้ได้นะมีการซอยตู้ไม่ให้ขบวนอื่นนะ ตู้ตัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ